ข่าว มอนสเตอร์ระดับ2ถูกกำจัด ความเสียหายจำนวนมาก เออทา ท่านคิดว่าผมล่ำขึ้นบ้างไหมครับ เจ้าเพิ่งรู้ตัวหรือไง เจ้าแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่เพิ่มเลเวล เพราะงั้นไม่ต้องตกใจทุกครั้งก็ได้ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองหน้าตาดีขึ้นด้วยนะครับ ท่านคิดเหมือนกันบ้างไหมครับ สิ่งมีชีวิตระดับสูงแบบข้าไม่สนใจเรื่องหน้าตาหรอกนะ แต่สำหรับมนุษย์ก็อาจจะนะ ฮ่าฮ่าใช่เลย ดูนี่สิครับท่านเออทา ไอ้เจ้ายูอินฮาเลิกบังทีวีได้แล้ว ไปใส่เสื้อไป ฮ่าฮ่า ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ท่านเองก็รีบนอนนะครับ อย่าเอาแต่ดูทีวีล่ะครับ ฮึม ร่างกายกับหน้าตาแบบนั้น เทียบกับสิ่งมีชีวิตระดับสูงไม่ได้หรอกนะ ข้อดีของยูอินฮานน่ะไม่ใช่ภายนอกแต่เป็นภาย ถ้าข้าพูดแบบนั้นออกไปแล้วก็จะดูเหมือนข้าชื่นชมนิสัยของเขา อินฮานของข้านิสัยดีใช่ไหมล่ะ ข้าดีใจที่เจ้าเห็นด้วย เงียบไปเลยริต้า แจ๊บแจ๊บริต้า ฉันคิดถึงเธอ หือ อะไรเนี่ยแจ้งเตือน ไม่สิ skill งั้นหรอ skill พักผ่อนของคุณเพิ่มเป็นเลเวลเต็ม ประสิทธิภาพของการพักผ่อนจะเพิ่มขึ้น หากคุณมีวัตถุดิบสำหรับการวิวัฒนาการ skill จะวิวัฒนาการ skill พักผ่อน skill แบบนี้ก็มีด้วย อะไรเนี่ย skill พักผ่อนงั้นหรอ เจ้าไปเรียน skill ที่เรียนได้ยากระดับ SSS แบบนั้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แค่นอนหลับเนี่ยนะครับ ล้อกันเล่นหรือเปล่านะ เจ้าไปเรียนมาได้ยังไง ข้าเองยังเรียนไม่ได้เลยนะ หือ เรื่องนั้น อะไรนะ เธอพูดเรื่องจริงงั้นหรอ skill นี้มันดีขนาดนั้นเชียว ทุกๆคืนตลอด100 ปีหลัง ผมค้นคว้าวิธีที่จะนอนหลับได้อย่างสบายที่สุด ค้นคว้าวิธีนอนหลับหนักขนาดนั้นเลยเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อ เจ้าได้ skill ที่เรียนได้ยากสุดๆ แล้วยังวิวัฒนาการได้ยากยิ่งกว่านั้นมา น่าประทับใจมาก ยูอินฮาน ข้านับถือเจ้าอย่างแท้จริง แล้วมันเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ทำอะไรล่ะครับ ก็ใช้ทำให้นอนหลับได้อย่างสบายไงล่ะ แค่นั้นหรอครับ แล้วมันจะใช้ทำอะไรได้อีกล่ะ ไม่ มันไม่น่าจะทำได้แค่นั้น ไม่เช่นนั้นท่านคงจะตกใจขนาดนั้นหรอกครับ เฮือก เจ้าจับได้งั้นหรือ สารภาพมาซะดี ก็ข้าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังหรอกนะ หยุดเล่นมุกได้แล้ว ถ้างั้น ก็ได้เวลาอธิบายเรื่องการวิวัฒนาการของ skill แล้วสินะ การวิวัฒนาการของ skill การวิวัฒนาการของ skill เป็นความสำเร็จที่เหมือนการได้รับ skill และมันก็มีหลักการคล้ายๆกับการเปลี่ยนฉายา มันจะเสนอเส้นทางใหม่ๆให้ผู้ใช้งานได้ประสบ มันเหมือนเส้นทางของบันทึกอาคาชิ อาจารย์ครับผมมีคำถาม ว่าไงนักเรียน ช่วยอธิบายเหมือนผมเป็นเด็ก5 ขวบด้วยครับ ก็อย่างเช่นแต่ก่อนและหลังที่ skill จะมี skill จะโกงขึ้น ครับ ค่อยเข้าใจง่ายขึ้นมาหน่อย skill ที่เจ้ามีในตอนนี้ ที่มีเงื่อนไขครบถ้วนที่สามารถจะวิวัฒนาการได้ คือไทจิสุ วิชาหอก พักผ่อน และพรางตัว การแล่และตีเหล็กต่างก็มีระดับถัดไป แต่เจ้าก็อยู่ณจุดสูงสุดของ skill เหล่านั้นแล้ว พรางตัวเป็น skill ที่เจ้าไม่สามารถควบคุมให้เปิดปิดได้ เพราะงั้นเราจะไม่นับ skill นี้ ไทจิสุและวิชาหอกมีเงื่อนไขในการวิวัฒนาการ ในเลเวลของเจ้าตอนนี้คงทำตามเงื่อนไขได้ยาก เพราะงั้นเราจะไม่คิดถึงมัน เพราะแบบนั้นข้าถึงเอาเรื่องวิวัฒนาการ skill มาพูดตอนนี้ ผมเดาว่า skill พักผ่อนน่าจะต่างออกไปสินะครับ ลองตรวจสอบดูเองสิ หัวใจของ monster ขั้น2 0/500 ดวง เลือดโทษ 0/500 ลิตร นี่มัน นอนหลับอย่างมีคุณภาพ 0/100 ชั่วโมง หินมานาของ monster ขั้น3 0/1 ก้อน อะไรกันเนี่ย ผมจะไปทำได้ยังไงล่ะครับ เทียบกับอันอื่นๆนี่ง่ายกว่าแล้วนะ ง่ายหรอครับยังไงเนี่ย ลองดูเงื่อนไขของวิชาหอกสิ สังหาร monster ขั้น 3 ด้วยการแทงเพียงครั้งเดียว 0/500 ตัว สังหาร monster ขั้น 3 ด้วยการเฉือนเพียงครั้งเดียว 0/500 ตัว หินมานาของ monster ขั้น 3 0/200 ตัว หินมานาของ monster ขั้น 4 0/1 ก้อน เห็นไหม ถ้าเงื่อนไขการวิวัฒนาการของวิชาหอกเทียบได้เป็นเอเวอเรสต์ งั้นเงื่อนไขการวิวัฒนาการของ skill พักผ่อนก็เป็นเหมือนภูเขาแม็กดู จะบอกว่าการปีนภูเขาแบ็กดูทำได้ง่ายๆหรอครับ เจ้าทำได้ง่ายๆเลยล่ะ ท่านก็ประเมินผมสูงไปแล้วนะครับ ผมยังใช้มานาไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วก็ยังเลเวลแค่ 28 เอง ความเร็วในการเพิ่มเลเวลของยูอินฮานช้าลงก็จริง หรือจะเป็นเพราะฉายาของเขากันนะ ส่วนกำแพงกั้นเขากับมานาก็แข็งแกร่งมาก ความแตกต่างของพลังสำหรับคนที่ใช้มานาได้กับไม่ได้ มันใหญ่หลวงมาก ที่ยูอินฮานแข็งแกร่งได้ในตอนนี้ ก็เพราะศิลปะการต่อสู้ที่เขาร่ำเรียนมาตลอดพันปี หากเขาขาดวิชายุทธหรือค่าสถานะไปแม้แต่อย่างเดียว เขาก็จะโดนคนอื่นแซงไป แต่ว่า ถ้าเขาสามารถเรียนการใช้มานาได้ล่ะ งั้นเขาก็จะกลายเป็นตัวตนที่สามารถปกครองทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในบันทึกอาคาชิได้ วันนั้นต้องมาถึงอย่างแน่นอน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะ ถ้าเขาแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งคิดเรื่องนั้นตอนนี้เลย การคิดเรื่องนั้นมีแต่จะอันตราย